สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวภูมิ Official คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวภูมิสิมาสรุปลาวพัฒนาให้เนาะงวดวันที่หกเด้อพี่น้องเด้อคลิปก่อนบ่าวภูมิว่าวันที่เจ็ดเนาะงวดวันที่หกเด้อพี่น้อง <coughs> ชุดสรุปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะงวดวันที่หกเด้อพี่น้องเดือนสิบเอ็ดเนาะหกเจ็ดสรุปพี่น้องหวยลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะ <coughs> ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเนาะสำหรับชุดนี้เนาะสรุปกับบ่าวภูมิสิให้สี่คู่เนาะพี่น้องสี่คู่เด้อพี่น้องเด้ออาจสิมีกันจักสองคู่เนาะอ่ะสรุปง่ายๆให้หกคู่เนาะพี่น้อง <coughs> บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องบนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย <coughs> สำหรับแนวทางเนาะบาดนี้กันเดี๋ยวบ่าวภูมิสิจับคู่ให้เลยเนาะพี่น้องตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องตัวเลขก็สิมีอยู่เนาะสามหนึ่งสามสองบาดนี้ก็สี่หนึ่งสี่สองนี่เด้อพี่น้องอันนี้คือชุดเด่นเนาะอันนี้ชุดเด่นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือชุดเด่นเด้อพี่น้องสี่คู่นี่เนาะตัวเด่น <coughs> บัดนี้ตัวกันเนาะที่บ่าวภูมิสิบอกหกคู่เนาะตัวอันนี้คือตัวกันเด้อพี่น้องกันไว้ที่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งกับหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อตัวกันเนาะอ่ะใครมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเพียงแนวทางเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะสบายดีพี่น้อง